สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมาเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะคะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆนะคะเปิดแท็บใหม่นะคะ จากนั้นพิมพ์คำว่า kmm ลบ th ตามนี้ได้เลยนะคะ สำหรับแล้วก็คลิกลิงก์นี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่เคยสมัครสมาชิกไปแล้วนะคะ ก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ และถ้าใครนะคะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ มาที่สมัครสมาชิกนะคะ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมล สามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองก็ได้นะคะ แล้วก็รหัสผ่านที่เราจำได้ จากนั้นคลิกสองช่องแล้วก็สมัครสมาชิกได้เลยนะคะ เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วก็เจอหน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ Facebook นะคะ ก็เลือกไปที่ Facebook ได้เลยนะคะ เลือกหมวดหมู่ที่ต้องการนั่นก็คือเพิ่มผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์นะคะ เลือกบริการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ไป copy link หน้าโปรไฟล์มาเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเลือกปริมาณที่ต้องการนะคะ เอาแค่เออ สองร้อยก็พอนะคะ ขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะคะ เอาเป็นหนึ่งร้อยก็พอ เพื่อความมั่นใจ อ่ะ ใช้เวลาก็นานอยู่พอสมควรนะคะ จากนั้นนะคะ ให้ค่าบริการก็อยู่ที่ สิบหก บาทนะคะ จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆให้แบบนี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะเติมเงินนะคะ สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ได้เลย มาที่เติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด หก ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน คิว อาร์ Code นะคะ โอนเงินแอปสลิป True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money นะคะ แต่ละช่องทางนะคะ ก็จะมีคำแนะนำแบบนี้บอกให้นะคะ สามารถเติมเงินขั้นต่ำตั้งแต่ ยี่สิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาทขึ้นไปได้เลยนะคะ อ่ะต่อมานะคะที่บริการทั้งหมดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ มีให้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะ ทั้ง Telegram Instagram YouTube Facebook TikTok Twitter นะคะ Game Voucher มีให้หมดเลยนะคะ สามารถที่จะเลือกสรรได้เลยนะคะว่าต้องการบริการแบบไหนนะคะ อ่ะต่อมานะคะที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยู่ระหว่างรอดำเนินการนะคะ ถ้าขึ้นแบบนี้เป็นระหว่างรอดำเนินการนะคะ ถ้าเกิดขึ้นสีเขียวแปลว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะติดต่อแอดมินไม่ว่าจะเกิดปัญหาต่างๆนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ทั้งหมดสองช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทางตัวช่วยเหลือนะคะกับทาง ไลน์นะคะ สามารถที่จะแอด ไอ ดี ไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกเข้ามาเข้าไปนะคะ ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้สแกนกันแบบนี้เลยนะคะ อีกหนึ่งช่องทางนี้คือทางตัวช่วยเหลือนะคะสำหรับกรณีที่ไม่เร่งด่วนนะคะ ก็สามารถที่จะมายื่นคำร้องตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับภายใน ศูนย์ถึงสาม ชั่วโมงนะคะ ต่อมานะคะการแนะนำเพื่อนนะคะสำหรับใครนะคะที่มีเพื่อนเยอะๆนะคะ เพียงแค่ copy link ตรงนี้ของตนเองนะคะ แล้วส่งให้เพื่อนหากเพื่อนได้มีการเข้ามาใช้บริการแล้วก็ แล้วนะคะ ก็คุณก็จะได้รับค่าคอม ห้าเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะคะ อ่ะตอนนี้นะคะทางแอปทางเว็บไซต์นะคะได้มีแอปพลิเคชันให้ดาวน์โหลดสำหรับมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS นะคะ แค่พิมพ์คำว่า kmm th dot com ตามนี้ได้เลยนะคะ ก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดกันได้นะคะ ดาวน์โหลดฟรีนะคะ อ่าและนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะคะลองเข้ามาใช้งานกันดูนะคะ เป็นเรทที่ราคาดีที่สุดสำหรับ ทุกคนเลยนะคะ อ่าแล้วก็ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ผู้ติดตามอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ คนนะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะคะ อ่ะยอดยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องรอตามเวลาที่กำหนดนะคะแล้วค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราพยายามรีนะคะ แล้วก็รอมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะผู้ผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ